สำบายดีพี่น้อง ตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิให้เฒ่าคิงเพิ่นกินข้าวกะ
สบายดีพี่น้อง รีวิวเครื่องพี่น้อง
สิรีวิวของให้พี่น้องเบิ่งว่าไปตลาดได้หยังให้เพิ่น ซื้อส่งนักเรียน ซื้อเด้อเด้อหล่าเด้อ ซื้อให้หลานเด้อนี่ ส่งนักเรียน โตหนึ่ง 40,000 กีบ กะ 100 กว่าบาทพี่น้อง เป็นเงินบาท 100 กว่าบาท ได้ส่งนักเรียนโตหนึ่ง
เสื้อแขนยาวโตหนึ่ง
ก็ได้เสื้อแขนยาว เสื้อวอร์มเนาะ เสื้ออันนี้ อาดิดาสพี่น้อง 45,000 โตหนึ่ง 45,000 เพิ่นมักงามเด้อพี่น้อง งามบ่ งามบ่นี่ เสื้อเฒ่าคิง
ลายมันคักพี่น้อง
ดีใจแล้วบ่ได้เสื้อ
ดีใจ
<laughs> 40 เสื้อ 45 ส่ง 40 เป็น 85 โอ้ย แล้วก็เกิบเพิ่น พื้นอันเป็นยางเด้อพี่น้อง พื้นเป็น
คักเนาะ สูงพร้อม
แนวดีเด้
เวลายิงจะสิได้สูงกว่าเขา
คู่ละแสนพี่น้อง เกิบนี่ เพิ่นมักแบบนี้ ก็เลยเอาให้เพิ่น
พอดีตีนเลย
คู่ละแสน เบอร์ สักแต่นะเบอร์มัน คู่ละแสน ได้เสื้อ ได้ส่ง ได้เกิบ ของเพิ่น
เบอร์ 40 พี่น้อง
เบอร์ 40 บ่ แต่ของใส่ส่วนตัวเพิ่น ซิต้า เนี่ยทาผิวเพิ่น <laughs> อันนี้ก็ครีมปรุงพี่น้อง ครีมปรุง เพิ่นทาครีมปรุงพี่น้อง แล้วแม่สิปรุงให้เพิ่นอันนี้ค่ะ ซิต้า 15,000 50 บาทเนาะ 50 บาท อันนี้ 20,000 กะ 70 กว่าบาท ตัวนี้นะ เป็นเงินบาท 70 กว่าบาท ครีมปรุง เพิ่นทาครีมปรุง แล้วก็ลิปอันนี้ก็ 6,000 กีบ 20 บาท อันตัวนี้จักเท่าใด นี่ก็ลิป ลิปมันหั่นแหละ อันนี้ก็ลิปมันหั่นแหละ สองอันนี้ลิปของส่วนตัวเพิ่น หมดเท่านั้นพี่น้อง ของเพิ่นค่ะ รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็ <laughs> คือให้เพิ่นอันนั้น ลวกกุ้งให้เพิ่นกินพี่น้อง กุ้ง
กินกุ้ง กินข้าวต่อ
ปลาหมึก ให้เฒ่าคิงกิน แต่แม่มอนบ่ได้กินดอก แพ้ของทะเล กินบ่ได้
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ให้หลานคิงกินผู้เดียว นั่งเป็นหมู่เพิ่นซื่อๆ มา FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคนเด้อ มากินข้าวนำหลานตอนเที่ยงเด้อ FC ทางลาว แล้วก็ทางไทย ทางต่างประเทศมาเด้อ เล็ก แม็กกี้ ซาลี่ล่ะ มากินข้าวนำหลานเด้อล่ะเด้อ มา มา หวัง ต้น เฮ้ย แล้วก็เพน เป้ ลูกๆหลานๆเมิดทุกคน มากินต้มกุ้งนำหลาน แล้วก็ลวกปลาหมึก ลวกกุ้ง ต้มกุ้ง ลวกปลาหมึก มากินนำกัน แต่แม่กินบ่ได้ ถ้ากินแล้วสิเป็นตุ่มฟืนขึ้น กินของทะเลบ่ได้ แม่หมอนกินบ่ได้ กินกุ้งกินหมึกบ่ได้ กินแล้วเป็นตุ่มฟืนขึ้นโลด เป็นโรคภูมิแพ้ พี่น้องกินบ่ได้ ให้คิงกินคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างกะขอมกขอบใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าคอมเมนต์มากะก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขอมกขอบใจที่ว่าให้กำลังใจ แล้วก็ตักเตือนหลานสิ่งทุกอย่าง ก็ปรับปรุงเนาะ คิงสิบ่ได้อันนั้นนั่นแหละ คิงสิทำตัวดีแล้วล่ะ หลานก็ได้ มันเผลอไปเมื่อวาน <laughs> บ่เป็นหยังดอก แต่แม่หมอนก็ยังเสียมารยาทเมื่อวาน <laughs> ไล่หมา บ่เป็นหยังพี่น้อง คนเฮาปรับปรุงได้ ที่ว่าให้กำลังใจเนาะ แนวนี้ก็กำลังใจแล้วแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างๆหลานและข้างๆยาย คิงกะส่ำนี้เด้อเนาะ เพิ่นเฮ็ดส่ำนี้ได้กะถือว่าดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับหลาน เฮ็ดยูทูบกับหลาน แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนก็บ่เคยเฮ็ดคลิป แล้วก็หลานก็บ่เคยผ่านเนาะ ก็ถือว่าหลานพายายเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ ที่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อ หลานไปโหลดคลิป ลงโฆษณาก็คือหลานเป็นคนเฮ็ด คิงเป็นคนเฮ็ด อันแม่นี่ก็บ่เป็นเฮ็ดหยัง บ่เป็นหลิ้นทางโทรศัพท์ บ่ฮู้ว่ากดตัวใดโฆษณา กดแบบใด ลงยูทูบแบบใด แม่หมอนก็บ่เป็นเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อาศัยแต่หลานนี่แหละ ทุกมื้อนี่ยืนเคียงข้างกันกับหลานนี่แหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ว่ามันสิเป็นแบบใด เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวนายเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่าง บุญค้ำบุญชู แม่หมอนก็บ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้องเนาะ มีแต่คำอวยพร สิ่งดีๆ ให้พี่ให้น้องทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ให้กำลังใจหลานคิงแล้วก็ยายเนาะ อุตส่าห์เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย แนวใดก็ได้ ก็หลานเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีที่สุด
แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บก็กิน แนวเจ้ามัก กินโลดลูก ซื้อกุ้งครึ่งกิโล ครึ่งกิโลก็100 กว่าบาท 110 บาท ครึ่งกิโลนะ โลครึ่งกิโล 33,000เนาะก็ถือว่า110 บาท ปลาหมึกค่ะก็ อันปีกปลาหมึกนี่ก็โลหนึ่งก็100 บาท 30,000 กีบพี่น้อง ซื้อให้เพิ่นกิน ยายบ่ได้กินดอก กินบ่ได้ กินอย่างอื่นเอา <laughs> เป็นหยัง กินข้าวจีปาเตไปแล้วก่อนหนึ่งเลยอิ่มไปเลยพี่น้อง อิ่มไปเลย เออซื้อบังคลามมาลืม
ลืมกินค่ะ
ลืมกินเบิ้ลขึ้นเอาให้แม่ในลูก แม่สิกินบังคลาม เกิดนั้นมันสีแข็ง ลืม
นั่นคือหามา
เอามานี่ ซื้อยังมากกับแค้นไว้หอยไว้แล้วก็ลืมนะพี่น้องเอ้ยหลายเถื่อได้ซื้อบังคลามมาซื้อมาแล้วหอยเมี่ยน ลืมกินตื่นมาซามาโอ้ยกูซื้อบังคลามนะวัน
หมดเจอะพี่น้อง
จนหมดตึกเลยก็บ่ได้กิน <laughs> ซื้อมาถิ่มหลายเถื่อได้บังคลามค่ะ ซื้อมาเลยลืมกิน คนขี้หลงขี้ลืมนั่นนี่แล้ว ประสาทเสียประสาทร้อน เฮ็ดได้ได เอามานี่รถนะ ลืมจะน่ะก็หมดตึกเลยแม่ลืมกินซื้อมาแล้วก็ลืมกิน บางคร้านนี่ก็แซ่บ เป็นเห็ด นี่เด้
เจ้าของเก่าแล้วล่ะ
เออเจ้าเก่า ทอนหนึ่งใน20 บาทพี่น้อง5,000 กีบแม่มอนซื้อสองทอน10,000 40 บาท มากินบักขลานมากันเขาใหม่ หอมหอม ขลามเขาใหม่ ใส่เผือก หวานมัน ข้าวหลามทางนี้เพิ่นเผาเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ต้มเด้อ บ่ได้ต้ม บางบ้านนะเพิ่นสิต้มเอา ต้มมันสุกแล้วเพิ่นสิมาเผาเอาบัดนี้ มันบ่แซ่บอะนะฮะ อันนี้เพิ่นเผาเลยนะ เพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นเผาเลย แซ่บ ลืมเอาจานมาใส่ แกะมันใส่จาน มันหวาน เด้อวางต้นเฮ้ย กินข้าวหลามเก่งเด้อ สลี เล็กแม็กกี้ กินข้าวหลามมาเอื้อยเด้อ
ปลาก็สิกินเบิดก็ใช่
กินบ่หมดดอก ลูกๆหลานๆหมดทุกคนมาเด้อกินข้าวหลามนำแม่เด้อ FC จะฮักแพงหมดทุกคน ข้าวหลามเซโนแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มายามแม่มอนแม่จะซื้อแม่มอนจะซื้อมาสู่กิน
เออเป็นบังเลยว่ะ
โอ้ยสิเป็นบังเลยเนาะ
บังใหญ่เนาะพี่น้อง
บังใหญ่บังน้อยมีหมด หมดโรคโควิดมาหาแม่มอนเด้อ อยากกินหยังแม่มอนสิไปซื้อมาสู่กิน <laughs> สร้างสรรค์กันเนาะพี่น้อง บ้านพี่เมืองน้อง ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเพิ่นว่า สร้างฮักสร้างแพง ฮักกันมีกำไรเพิ่นว่าสร้างกันขาดทุน ฮักกันไว้แพงกันไว้พี่น้องให้กำลังใจกันไว้ ทุกอย่างพอดี ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเฮาน่ะสร้างความดีน่ะ ไปไสก็บ่ตาย อย่าทำสิ่งที่แน่บ่ดีให้หมู่เกลียดหมู่ชังตัวเองเนาะ ต้องทำสิ่งที่ดีๆให้คนฮักเฮาแพงเฮา อีตนเฮา
คลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องคิงยายมอนพี่น้องเด้อบาย
เอาคลิปนี้ก็ แม่มอนลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่อง น้องขียายหมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย